สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผม วันนี้ Bike Photography จะพาทุกคนมาดูโปรแกรม Sony Vegas นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อวิดีโอ หลังจากที่ไปถ่ายคลิปมาเนี่ยนะครับ จะใช้โปรแกรมนี้ตัดต่อเป็นประจำนะครับ แรกๆมันก็ใช้ยากนะ แต่ผมใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย สักพักหนึ่งรู้สึกว่าติดใจนะ มันความสามารถในการ render มันสูงมากนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของวิดีโอนะครับเนี่ยตามที่ผมคลิกนี่นะ สังเกตที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้นี่นะ ตรงนี้คือผมปรับสีเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมสีมันจะสดพวกหญ้านะครับ พวกหญ้าพวกท้องฟ้าอะไรนะครับ สีมันอาจจะดูสดมากนะครับ มันน่าดูนะฮะ หลังจากที่ตรงนี้เนี่ยในในเฟรมตรงนี้เนี่ย หลังจากอันนี้คือไฟล์ที่ยังไม่ได้ปรับแต่งหรืออะไรเลยนะคือไฟล์ที่ดึงออกจากกล้องสดๆนะครับ ก็คือว่าวันที่ผมไปปั่นจักรยานอ่ะมันไม่มีแสงแดดช่วยนะครับ มันที่จริงช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ประมาณสักเกือบแปดโมงเช้านะครับ แต่ว่า มันเป็นลักษณะมืดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมืดมากท้องฟ้าก็ซีดนะครับ เนื่องจากว่ารูรับม่านแสงของตัวกล้องเนี่ย แล้วก็ระบบของกล้องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับรับค่าแสงปรับสีอัตโนมัติพวกนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะมาตัดต่อจริงๆเนี่ยเราจะใช้โปรแกรม Sony Vegas นะครับช่วยเหลืออีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีสอง ฟังก์ชันนะครับที่จะมาใช้กับวิดีโอตัวนี้นะครับ วิธีการแรกนะครับหลังจากเราตัดมาแล้วเนี่ยนะครับตัดมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเข้ามา คลิกที่เฟรมนั้นๆนะครับปกติเนี่ยสัญลักษณ์สองตัวมันจะโผล่ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย สัญลักษณ์สองอันนี้นะมันจะมีอยู่แล้วอันนี้ crop นะครับ crop วิดีโอ event crop เนี่ย ก็เอาไว้สำหรับตัดวิดีโอนะครับอยากอย่างเราอยากจะตัดในส่วนที่ไม่ต้องการให้มันแสดงหน้าจอให้กับ ที่จะลงคลิปเราเนี่ยเราก็ใช้โหมด อ่าเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้นะรูปตัดเนี่ยนะครับเราก็สามารถลากนะครับ เราจะเอาเฉพาะไม้เนี่ยไม้จักรยานตรงนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ Event Pan Crop ก็ตัดได้เลย นะครับ ง่ายมากนะครับใช้ง่ายนะครับอันนี้คือเอาไว้ตัดเนาะ เดี๋ยวนะฮะผมคืนค่าแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ในส่วนที่จะพูดจริงๆวันนี้เนี่ยคือในส่วนนี้นะครับเนี่ยนะครับลองเอาเมาส์มาชี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย Event Effect นะครับ Event Effect นะครับลองคลิกดูนะครับผมตอนนี้เราจะมาปรับจากภาพปกตินะฮะเนี่ยนะครับเริ่มเลย จะได้เมนูนี้ขึ้นมานะครับผมเมนูนี้ชื่อว่า Plugin Choose นะครับ Video Event Effect นะครับ ตัว เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ตัวแรกที่ผมจะใช้ก็คือ Hit Film Tree Strip Color ตัวนี้นะครับ ถ้าอ่านผิดภาษาอังกฤษก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ เราคลิกคลิกสองครั้งนะครับ คลิกนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้ละนะครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้คือเราเราใช้งานมันแล้วนะครับ กดโอเคเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าเราจะนะครับ เนี่ยนะครับ พอกดโอเคเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย ลองสังเกตหน้าจอนะครับ ส่วนผมนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีสามบรรทัดใช่ไหมครับ Red Strength Green Strength Blue Strength นะครับ ก็คือการปรับสีนั่นเองนะครับ ส่วนผมต้องการปรับท้องฟ้าเนี่ยให้มันสีฟ้าครามนะ ผมค่อยๆลากนะครับ แต่อยากจะเห็นผลต่างนะครับ เห็นไหมครับ ลองดูเนี่ยนะครับ เราก็ปรับเอาตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ให้มันมันลายจนเกินไปนะครับ ท้องฟ้าก็น่าจะเป็นประมาณสีนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราปรับเยอะเกินไปมันจะเป็นเส้นนะฮะ เนี่ยนะครับ ผมจะปรับอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครอยากได้สีเขียวเพิ่มนะ ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยเพิ่มนะครับ นะครับ เราก็ปรับเพิ่มได้นะครับ พวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่ไม่เอาเลยนะ ผมเป็นคนเป็นคนชอบบลูนะครับ ชอบสีฟ้านะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มาเพิ่มปลั๊กอินตัวที่สองนะครับ คือตัวนี้นั่นเองนะครับ นะครับผม แล้วก็มาเลือกในส่วนของเอ่อ Vegas เอ่อ H Hotel Sierra Lima นะครับ ตัวนี้นะครับ เอช เอส แอล S จัดนี่นะครับ เราเป็นคลิกสองครั้งเหมือนกันนะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็หมายถึงว่าเราเลือกใช้ฟังก์ชันนี้แล้วนะครับ กดโอเคนะครับผม กดพอกดโอเคเนี่ยนะครับ อันไหนที่เราใช้อยู่มันจะมีเครื่องหมายถูกนะครับ บางคนเนี่ยไปเผลอคลิกออกไง มันก็ไม่ทำงานนะ ต้องมีเครื่องหมายถูกตรงนี้เสมอนะครับ หลังจากนั้นก็ลองมาปรับดูในส่วนของเอ่อ restoration แล้วก็อ่า อะไร ลู ลูเมียนะครับ luminance นะครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ ลองลากดูเลยก็แล้วกัน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือทำให้สีมันเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการเฉลี่ยสีนะครับ แต่สังเกตดูว่าถ้าเราปรับสีน้ำเงินตรงนี้เข้มอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอเรามาลาก เอ่อ restoration ตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก มันจะเป็นสีครามสีฟ้าขึ้นอีกนะครับ สีมันจะสดขึ้นมากนะครับ ในส่วนของที่เป็นหญ้า หญ้าข้างทางเห็นไหมครับ มันก็จะมีการเพิ่มสีเขียวขึ้นมานะครับ แต่เราก็ปรับพอประมาณจนไม่ถือให้ไม่ถือว่าให้แสบตานะครับ แต่ถ้าเราใช้ restoration ตรงนี้เยอะเกินไปเนี่ย สังเกตดูตรงนี้มันจะเป็นนะครับ หยักๆหยักๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องมาเกลี่ยค่าตรงนี้ให้มันพอดีนะครับ ให้มันพองามตานะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ย อ่า เราก็ปรับขึ้นมานิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะปรับในเรื่องของแสงสว่างนะครับ เฉลี่ยเรื่องห้องเอ่อเรื่องของค่าแสงสว่างนะครับเนี่ยนะครับ เปิดขึ้นมาดูก้อนเมฆนะครับ ในส่วนของก้อนเมฆแล้วก็วิวทั่วไปนะครับ ส่วนที่ไม่ต่างมากเลยก็คือว่าส่วนที่ ตรงนี้นะครับ มุมที่เป็นลักษณะของ เอ่อการเกลี่ยแสงตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรา ดึงขึ้นมาเยอะมากเนี่ยมันจ้าแบบนี้ครับ อันนี้ก็สำหรับวิดีโอที่มันมืดมากๆนะครับ มืดมากๆเลย เราต้องการจะ อยากจะทำให้วิดีโอมันเคลียร์นะครับ วิวเคลียร์นะครับ แต่ว่าในส่วนของท้องฟ้าเราก็จะหายไปด้วย ก็ค่อยๆปรับใจเย็นๆนะครับ แต่ละเฟรมก็อาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่า มันมัน เป็นคนละเป็นคนละฉาก แสงแดดตอนนั้นอาจจะมีตอนนั้นอาจจะไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเราถ่ายอาจจะเป็นช่วงเช้ามืดหกโมงเช้าหรืออะไร หรือไปถ่ายในพื้นที่ที่ไม่มีแสงช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาใช้ฟังก์ชันตัวนี้ช่วยอีกทีนะครับเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองปรับเล่นดูนะฮะส่วนผมก็ ไม่ไม่ต้องการ จ้าเกินไปนะครับ ต้องการรักษาก้อนเมฆพวกนี้ไว้นะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกออกเลยนะครับ อ่ามันก็จะจดจำค่านี้ไว้นะครับ อ่าลองมาดูนะลองลองเล่นดูเลยนะครับ นะครับ กด Space Bar นะครับสกดเอ่อ Space Bar นะครับ กด Space Bar เพื่อเล่นนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุดวิดีโอนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนตรงนี้แสงมันเยอะเห็นไหม ผมก็ปรับปรับลักษณะเดียวกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะแสงแดดมันเริ่มออกมาแล้วนะครับเห็นไหมวิวมันก็จะสดใสภาพมันจะสดขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่ที่ผมชอบใช้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ท้องฟ้าตรงนี้จะครามมาก เออเหมือน GoPro เจ็ดเลย <laughs> จริงๆกล้องที่ผมใช้เป็น EKEN โฟร์ เค นะ เออราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ ตัวละสอง สองพันกว่าบาทเองนะครับ ในตรงนี้ถ้ามันมืดเกินไปเนี่ยเราเราก็มาปรับเพิ่มได้ อย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหม ตรงรูรูลูเมียนะครับ ตรงนี้นะครับ มาปรับเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ หรือว่า scroll เมาส์เพิ่มขึ้นได้นะ ตรงนี้ก็อาจจะลดลงนิดนึงนะครับ อ่า ก็เพิ่ม นะครับ ให้มันน่าน่าดูน่าชมขึ้นนะครับ ลองเล่นดูนะฮะ เนี่ยนะครับผม ก็น่าจะแก้ปัญหาสำหรับเรื่องของวิดีโอมัน มันมืดนะครับ มันไม่สว่างหรือว่าสีมันไม่สวยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับใครที่ชอบชอบ ทำตัดคลิปวิดีโอด้วยโปรแกรม Sony Vegas นะครับ ก็ Bike Photography ก็เอามาฝาก มาฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับรับชมนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็สนุกสนาน กับการตัดคลิปนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับ